สึกว่าท่านเป็นนักบวช คิ้วของท่านน่ะ แปดพันปีนะ แปดพันปีแค่ร้อยปีเดี๋ยวเดียว ไม่นานเลย เออแล้วก็ออกจากถ้ำมา เธอว่า ตาจะเห็นอะไร ไม่อยู่ในที่มืดมานานขนาดนั้น ออกมาพอโดนแสงทุกอย่างมันจะมองอะไรไม่เห็นเลย เหมือนคนตาบอด พอตาท่านมองอะไรไม่เห็นท่านคิดว่า ตาเป็นเราหรือ เราต้องกังวลกับตาตานี้หรือ ตานี้จะยังประโยชน์ให้ความสุขแก่เราจริงหรือ อะไรหนอที่เป็นผู้ที่ให้ความสุขแก่เราจริงๆ แล้วก็ว่าจิตของเราต่างหากเรา จิตของเราไม่ได้บอด เขาก็เอาจิตเป็นคนนำทางตัวเขาเดินไปแต่ตาน่ะเสียแล้ว ลูกตานี่นะใช้ตาเสียแล้วเป็นคนตาบอด อานิสงส์ กฎของกรรม ขังสัตว์ไว้ในที่มืด อานิสงส์กรรมนะมันตามให้ผล ทำให้ตาไม่ได้บอดเพราะเหตุอื่น แต่ว่ามันบอดเพราะว่าอยู่ในที่มืดมานาน อย่างนั้นสายตามันไม่ได้ใช้นะประสาทตามันเสื่อมไปเสียไปในตัวนะ แต่ก็ใช้จิตเป็นตัวกำหนด แล้วก็เห็นชัดเจนไม่ว่าจะเห็นคนเห็นสัตว์เห็นสิ่งของเห็นอะไรก็เห็นปกติเหมือนตาดีๆนั่นนะ เขาก็เดินไปก็เดินเหมือนคนปกติจนทำให้คนทั้งหลายสงสัยว่า ตกลงแกบอดจริง หรือแกแกล้งบอด สงสัย ก็มีคนสงสัยเธอก็เลยบอกว่าหากสงสัยเราเชิญหมอที่มีความรู้ในเรื่องของตามาสู่เราสิ ว่า แล้วก็ไปหาชาวบ้านก็ไปหาหมอที่เก่งนะที่เก่งเรื่องสายตามาตรวจดูว่าเขาบอดจริงไหม หมอก็บอกว่าเธอผู้นี้บอดมานานแล้วประสาทตาเสีย เพราะอยู่ในที่มืดมานานมาก เขาก็ยืนยันว่าบอดจริง เขาก็ถามว่าเป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมท่านจึงเดินเหินเหมือนอย่างพวกเรา ทำกิจต่างๆง่ายเหลือเกินเราก็ว่าท่านเห็นชัดเจนแจ่มใสอย่างนั้น เขาก็บอกถ้าเช่นนั้นถ้าต้องการอยากจะรู้เชิญเรานั่งบนแคร่ก่อนสิ เขาก็นั่งบนแคร่ ชาวบ้านก็นั่งเบื้องล่าง ฟังกัน เขาบอกท่านทั้งหลายจะสำคัญชั้นไหน เหตุแห่งการเห็น จะเกิดจากตาอย่างเดียวหรือ ตานี้มีวันเปลี่ยนแปลงได้ในท่ามกลางที่สุดแล้วก็อาจจะบอดและมืดสนิทหรือไม่ก็นั้นตานี้อาจจะหลุดออกจากเบ้าตานี้ก็ได้ ในเมื่อตานี้หมดสิ้นไปแล้วท่านคิดว่าตัวท่านจะบอดหรือ ชาวบ้านทุกคนเนี่ยฟังเรื่องนี้ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าไม่เคยคิด ไม่เคยได้คิดเลย แต่มีเด็กคนหนึ่ง นั่งคิดตาม เด็กเขานั่งฟัง ชายหนุ่มผู้นี้ได้พูดได้กล่าวอย่างนี้เขาก็คิดว่า ทำไมท่านผู้นี้จึงกล่าวในคำ ที่มันตรงต่อใจของเราเหลือเกิน เขาเขาคิดเสมอเสมอว่า วันหนึ่งหากตาเราบอดเราจะเห็น จากอย่างอื่นได้ไหมถ้าไม่อาศัยลูกตาเรา เด็กก็เลยเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถามว่า พี่ชาย แล้วพี่ทำยังไง จึงสามารถที่จะเห็นได้โดยไม่ได้อาศัยลูกตา ว่าอย่างนั้น ชายผู้นั้นก็เลยกล่าวกับเด็กและทุกคนว่า สิ่งนี้เกิดจากภายในคือจิตของเรา เราตั้งใจของเราเพื่อการเห็นเราก็เห็น เราอยากเห็นอะไรเราก็เห็นสิ่งนั้น เราอยากรู้อะไรเราก็รู้สิ่งนั้น ชาวบ้านก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้ เรายังไม่สามารถทำได้เลย แล้วท่านทำได้อย่างไร เด็กก็ แบบตื่นเต้น อยากรู้ ชายหนุ่มก็เลยกล่าวว่าการฝึกจิตให้มี ผล ตามความปรารถนานั้นน่ะต้องเป็นผู้มากด้วยพรหมวิหารสี่ เขาก็อธิบายพรหมวิหารสี่ให้ชาวบ้านฟัง เด็กก็ฟัง เมื่อเราเป็นผู้มากด้วยพรหมวิหารสี่ดีแล้วเราจึงเป็นผู้ที่ระงับจิตใจของเราได้ดี เราไม่มีความ อะไรเรียกบีบคั้น ในอารมณ์ เราไม่มีเรื่องที่ต้องคิดคำนึงถึงบุคคลผู้ใดในทางที่เสียหาย เราไม่มีความกระสับกระส่ายต่อเหตุการณ์ทั้งหลายที่จะเกิดตามมา เรานึกอยู่ในใจของเราเสมอว่าทุกชีวิตได้ดำเนินไปเป็นตาม กฎของกรรมที่เป็นอยู่ บุคคลทั้งหลายเนื่องด้วยกรรมจึงต้องมีทุกข์เพราะกรรมทั้งหลายนี้แล เราจึงมองคนทั้งหลายด้วยความรู้สึกเมตตาและกรุณาเสมอ อย่างนี้นะ เขาก็บอกว่าด้วยเหตุแห่งเรา ผู้อาศัย จิตที่ไม่มีความวุ่นวาย กังวลกับความเห็นของผู้ใด ไม่มีความคิดที่เป็นโทษต่อใจใคร ดำรงไว้ด้วยความมั่นมุ่งมั่นอยู่เช่นนี้เป็นเป็นปกติคือทำสืบเนื่องอยู่อย่างนี้เป็นปกติ จนเรา รู้ได้ด้วยใจของตัวเราเองว่าใจเราสามารถที่จะทำได้ตามที่เราปรารถนา เราไม่อาจจะบอกว่ากี่วันกี่คืนกี่เดือนกี่ปีจึงจะสามารถทำได้ แต่บอกว่าทางที่จะพึงให้เกิดสิ่งนี้ได้ เราต้องทำอยู่อย่างนี้ อย่างใจจดใจจ่อ แล้วก็มีความพึงพอใจที่จะทำอยู่เช่นนี้ อยู่เสมอ เด็กฟังแล้วก็บอกผม ขอภาวนาตนเป็นศิษย์ของ พี่ชายได้ไหมพี่ชายช่วยสอนกับผมหน่อยว่างั้นนะ พี่ชายก็เลยบอกว่า เมื่อเธอได้มีอายุครบ พ้นจากการ ดูแลจากบิดามารดาแล้ว เมื่อนั้นเราจะมาหาเอง แล้วเขาก็ลาทุกคนไป แล้วก็ลาไปจริงๆนะ ลาแล้วไม่มาแล้ว ไม่มีแล้วนะมาแล้วไม่มีแล้วมาแล้ว ลาไปแล้วนะ จบแล้วอะ <laughs> ลาจบแล้ว เป็นต่อได้ยาว จบแล้วฉันจบแล้วเธอไม่จบฉันจบแล้ว เออประชุมชาดก ชาดกว่าไง ชาดกก็บอกว่า จิตจะสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ดีจิตนั้นต้องทรงพรหมวิหารสี่ไว้ดีแล้ว ใช่ไหมล่ะ จิตเราจะใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้ก็ต้องมีพรหมวิหารสี่ ถ้าไม่มีอย่าหวังใช้มันได้เลย ใช้ให้มันดีมันก็ไม่ดีใช้มันไปมันก็ไม่ไปมันดื้อด้าน เพราะมันจะมีความคิดอื่นๆเข้ามาคอยหักล้างและขัดแย้งต่อตัวเราเสมอ อืม มันไม่มีเมตตามันก็จะมีความคิดเห็นแบบคนขาดเมตตา มันไม่มีจิตใจกรุณามันก็จะมีความคิดเห็นอย่างคนขาดกรุณา เออ มันจะบั่นทอนความสุขสงบภายใน ไปเรื่อย ไม่มีทาง ไม่มีทางดึงจิตให้สงบได้ง่ายๆ เป็นเรื่องยาก ถึงจะพยายามใช้บางเวลาที่เราไม่ได้นึกถึงและเราไม่คิดอะไรเลยต่อสิ่งอื่นๆใดๆก็ตาม ยามนั้นจะมีสมาธิแต่เป็นสมาธิที่ใช้ประโยชน์อะไรต่อไปไม่ได้ ได้แต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ แต่หาญาณเป็นเครื่องรู้อันเป็นปัญญาเพื่อชำระความทุกข์เรียกว่าเอาชนะใจให้พ้นจากความทุกข์ไม่เกิดขึ้น ความรู้นั้นๆก็มีญาณเป็นแค่เขาเรียกว่าญาณในด้านของอภิญญาญาณแล้วมีได้ แต่ปัญญาญาณไม่เกิด ฉะนั้นพรหมวิหารสี่ไม่ใช่ของเล็กน้อยนะ พรหมวิหารสี่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการเจริญพระกรรมฐาน ไม่มีไม่ได้ไม่ทรงไว้ก็ไม่ได้ ไม่สร้างให้เกิดก็ไม่ได้ ทำไม่ได้ ลองใจเธอลองขาดมันสิ เธอจะกลายเป็นคนแข็ง พอเธอแข็งปั๊บ เธอก็แสดงสิ่งที่แข็งแข็งออกมาด้วยถ้อยคำและวาจาที่แข็ง คนที่เขาเย็นเขาก็ รู้ได้ รู้ถึงกระแสใจที่แข็งได้ ไม่ใช่คำพูดที่แข็งนะ แต่มันในความกระทบในอารมณ์ความรู้สึกข้างในว่าแข็ง เขาไม่ได้เมตตาเราเขาไม่ได้มีใจต่อเรา เขามีแต่สิ่งที่แสดงเพื่อ ความปรารถนาอันลามกของเขา มันก็รู้ได้ เพราะคนอีกอีกคนหนึ่ง ไม่มีพรหมวิหารสี่ มันก็รับรู้ในสิ่งเหล่านี้ได้ เห็นไหมญาณมันเกิดขึ้นต่างกัน ในความเป็นทิพจักขุญาณของคนที่ขาดความเมตตากรุณาถึงจะทรงสมาธิเพื่อเกิดทิพจักขุญาณได้ทิพจักขุญาณนั้นก็เป็นไปเพื่อ ทำร้ายให้ใจตัวเองเป็นทุกข์ แต่คนที่ทรงพรหมวิหารสี่ ญาณนั้นเป็นเครื่องรู้จากอภิญญาสมาบัติ ก็จะเป็นไปเพื่อให้จิตของผู้ที่มีเป็นสุข ถ้าเธออยากให้ใจของเธอเป็นสมบัติของเธอ เร็วๆนะ ต้องเจริญพรหมวิหารสี่ให้มาก อย่าให้ขาดอย่าให้เผลอ ประคับประคองมันไว้ อย่าทำให้ใจของเราให้มันตกต่ำไปฝั่งนั้น มันไม่มีอะไรยากเลยนะเธอพรหมวิหารสี่ไม่ได้ท่องนะ ถ้าท่องเราไม่ได้กินมันหรอก มองตัวเองแค่ทุกข์ก็พอแล้ว เราได้ทุกข์เหลือเกินทุกข์เหลือเกิน ชีวิตเรามีแต่ความทุกข์ มีกายก็เป็นทุกข์ มีสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็นำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อน มันทุกข์เหลือเกิน และคนอื่นเนี่ย เขามีความสุขจริงหรือ มีใครบ้างในโลกใบนี้มีความสุขจริงบ้างเราคิดไปอย่างนั้นนะ พอเรามองเห็นว่าทุกคนในโลกนี้หาความสุขไม่ได้เลยไม่มีใคร ใจเราก็จะอ่อนลงไป ก่อนเคยตำหนิติเตียนเขาก็ ในใจก็จะบอกว่าไม่เอาแล้วขอโทษเถอะ เราอย่าทำให้ตัวของเรามันมีทุกข์มากกว่านี้อีกเลย เราก็หยุดออกไปซะเห็นไหมพรหมวิหารสี่นะ เป็นคนที่จะประคองพรหมวิหารสี่ได้ดีคนคนนั้นต้องรู้จักคำว่าทุกข์ ถ้ารู้จักทุกข์อย่างเดียวเนี่ย ถือเอาว่าเป็นคนที่เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังไม่พอ ต้องรู้จักเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์ด้วย การเห็นทุกข์เนี่ยเห็นจากหนึ่ง